ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงนะคะวันนี้ก็ตรงกับวันที่ 4 เดือนมกราคม ปี 2569 ปีมะเมียแล้วนะคะเริ่มต้นปีใหม่ กับหัวข้อที่ว่า มีกลุ่มคนบางคนนะคะที่เขาจะพูดถึงคุณ ทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีจะเรียกว่านินทาก็อาจจะใช่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพวกเขาเหล่านี้จะพูดถึงคุณเรื่องอะไรบ้าง ส่งมาพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์ฟังเพื่อเป็นไกด์นำทางเป็นแนวทางไม่ซีเรียสไม่เครียดสำหรับหลายๆคนหลายท่านที่กำลังเดินทางนะคะกลับมาทำงานนะขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะว่างๆก็เปิดฟังคลิปเนาะเป็นกำลังใจหรือว่าฟังเพลินๆสนุกๆนะคะไม่ซีเรียสนะจ๊ะ ลัคนาราศีที่โดดเด่น วัฒนามีนกรกฎพิจิกไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนู วินัสราศีพฤษภราศีตุลซันคนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟ แอร์ธาตุลมมิถุนตุลกุมยูเรนัสธาตุลมมิถุนตุลกุมแคนเซอร์ราศีกรกฎธาตุน้ำมาราศีเมษราศีพิจิกตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณมี 24 25 20 23 4 16 13 แล้วก็ 17 นะคะมาดูก่อนว่า คุณณตอนนี้เป็นอย่างไร ในสายตาของคนที่เขาพูดถึงคุณ นะคะ เขารับรู้เรื่องราวของคุณ ว่าชีวิตของคุณเนี่ยเป็นยังไงนะคะ รู้ตัวตนของคุณหรือเปล่ารู้นิสัยใจคอของคุณว่าคุณเป็นคนนิสัยยังไงหรือเปล่านะคะ สนิทไม่สนิทหรือว่าดูจากไหน หรือว่าแบบคิดเอาเองอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานส่วนใหญ่ ที่เขารู้นิสัยใจคอของคุณเนี่ย เขารู้ว่าคุณเป็นคนนิสัยยังไง แรนดอมเป็นคลิปพลังงานรวมไม่ตรงกับทุกคนทุกท่านนะคะ ตัวของคุณในสายตาของผู้คน เป็นคนมีความรู้ความสามารถเชี่ยวชาญโดดเด่นเฉพาะด้านนะคะหาเงินหาทองเก่งนะคะมีอาชีพที่สร้างรายได้ นะคะแล้วก็เป็นคนขยันด้วยนะเป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย นะคะหรือว่าบางคนท่านอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในโลกโซเชียลได้ด้วยนะคะ เป็นคนทำงานเกี่ยวกับเทคโนโลยีโซเชียลทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ นะมีเพื่อนๆมีสังคมรู้จักเยอะแยะมากมาย นะคะเป็นคนประสบความสำเร็จนะคะเขาอาจจะเห็นผลงานของคุณผ่านช่องทางโซเชียลก็ได้ นะคะแล้วก็ชื่นชมในความรู้ความสามารถของคุณก็อาจจะมีทั้งคนที่แบบชื่นชมคุณ นะในรูปแบบความรู้ความสามารถบางคนท่านก็อิจฉานะคะอารมณ์นี้และสี่ดาบพลังงานของคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบไม่ค่อยชอบยุ่งไม่ค่อยที่จะสุงสิงกับใคร นะคะขนาดนอนอยู่เฉยๆเนี่ยยังมีป้าข้างบ้านนะคะมาชะโงกหน้ามอง นะคะอยากรู้อยากเห็นเรื่องราวของคุณเนาะถ้าแบบคุณมีปัญหาอะไรเงี้ยนะคะคุณมีปัญหาอะไรกับใครมีปัญหาการงานปัญหาการเงินปัญหากับเพื่อนคุณมักที่จะเก็บตัวเงียบอยู่ในบ้านอยู่ในพื้นที่ของคุณนะคะ ปลอบใจตัวเองเยียวยาความรู้สึกของตัวเองอารมณ์เนี้ย แต่ก็ไม่วายที่จะมีป้าข้างบ้านลุงข้างบ้านนะคะมาอยากรู้อยากเห็นชีวิตของคุณเนาะสามคทาคุณเป็นคนที่วางแผนชีวิตอนาคตของตัวเองในเรื่องของธุรกิจการงานอยากที่จะประสบความสำเร็จอยากที่จะเป็นคนที่เรียกว่า ในเรื่องของการเงินหรือว่ารายได้เนี่ยนะคะคือไม่หยุดพัฒนาตัวเองแน่นอน นะคะอยากจะดังกว่านี้อยากจะประสบความสำเร็จกว่านี้วางแผนชีวิตได้ดีนะคะอนาคตต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ นะคะแล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าชอบศึกษาชอบเรียนรู้นะชอบเดินทางด้วย นะคะแล้วก็ The Hierophant ก็เป็นคนที่มีในเรื่องของการรักคุณธรรมรักความถูกต้องนะชอบเข้าวัดชอบปฏิบัติชอบฟังธรรมชอบทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธินะคะหรือว่าบางคนบางท่านเนี่ยนะคะอาชีพการงานก็อาจจะเกี่ยวกับครูบาอาจารย์ได้ด้วยนะเป็นผู้ที่ให้ความรู้เป็นผู้ที่ให้ในเรื่องของ คำสอนต่างๆนะสอนคนอื่นให้เป็นคนดีสอนคนอื่นให้เชื่อในคุณความดีนะคะเห็นไหมเป็นผู้รู้นะเป็นคนที่รักความสันโดษ ไม่ชอบสุงสิงไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร นะคะชอบเข้าถ้ำชอบอยู่แต่ในถ้ำ นะเป็นคนที่ชอบเก็บรวบรวม ในเรื่องของความรู้เนาะรวบรวมข้อมูลความรู้ศึกษาหาความรู้นะคะเป็นคนที่เหมือนกับว่าสามารถที่จะชี้แนะช่องทางแนวทางให้กับผู้อื่นได้ด้วยนะคะแล้วก็เป็นคนที่ใน เรียกว่ารักความสงบนะคะไม่สุงสิงกับใครนะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างเนี่ยเรียกว่า อยู่ในพื้นที่ส่วนตัว นะคะ พลังงาน The Hermit ตรงเนี้ยนะคะเป็นเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยชี้แนะแนวทางด้วยนะไม่นอกลู่ไม่นอกทางนะคะ The High Priestess นะคะเป็นพลังงานของคนที่มีเซนส์ มีความรู้มีความสามารถ นะคะมีในเรื่องของการที่แบบเหมือนแยกแยะออกอะนะคะผิดชอบชั่วดีแยกแยะในเรื่องของ พลังงานที่อยู่รอบๆตัวนะคะบางคนท่านเนี่ยมีนอกจากมีครูบาอาจารย์คอยอยู่เคียงข้างชี้แนะแนวทางแล้วก็ยังเป็นคนที่เหมือนกับเลือกคบ คน หรือว่าสามารถที่จะแยกแยะพลังงานของคนที่เข้ามาใกล้ นะคะ คือเป็นคนที่เรียกว่าเหมือนกับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยบอกนะคอยชี้แนะ คอยเตือน นะว่าต้องทำแบบนี้นะ กับคนคนนี้ คนคนนี้มีพลังงานของความไม่ดีอยู่นะ เราต้องทำยังไงนะคะ เป็นคนที่เหมือนรู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมคน นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนกับน้ำนิ่งไหลลึกอารมณ์นี้ เป็นคนที่เก็บอาการเก็บความรู้สึก เก็บความคิดนะคะ แล้วก็เหมือนกับคือไม่ได้เป็นคนที่จะเรียกว่าเป็นคนใสสะอาด โดยเนื้อแท้ แต่เป็นคนที่สามารถที่จะ มีความฉลาดมีไหวพริบนะคะในการที่จะเอาคืนคนที่คิดไม่ดีกับเรานะคะ นี่คือเซนส์ของคุณจะบอกนะ หรือว่าครูบาอาจารย์ของคุณจะบอกเห็นไหม เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือแบ่งปัน มีน้ำจิตน้ำใจกับเพื่อนกับสังคม กับญาติพ่อแม่พี่น้องนะคะ คือให้เท่าที่ให้ได้อะนะคะ คือไม่มีแค่ไหนก็ให้แค่นั้น ไม่ใช่แบบว่า มี600ให้600ไม่ใช่นะคะ คุณมี600คุณอาจจะให้คนนี้200คนนี้200อะไรเงี้ย นะคะ ก็เป็นคนที่ค่อนข้างเนี่ยมีการแยกแยะออกในการที่จะช่วยเหลือคนอื่นนะคะ รู้ว่าใครนะต้องการนะคะ ความช่วยเหลือมากน้อยเพียงใดอะไรเนี้ย แต่คือไม่ให้ลำบากตัวเองนะคะ The Temperance นะมีการเปลี่ยนแปลง มีการ balance สมดุลชีวิต มีการเข้าใจวิถีชีวิตนะคะ หรือว่าเหมือนกับว่าเป็นคนที่ชอบเดินทางไกลอะนะ หรือว่าถ้าแบบ รู้สึกว่าอาชีพการงานไหนที่ไม่เหมาะสมไม่ใช่ไม่ถูกทางแล้วนะ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงขยับขยายในเรื่องของอาชีพการงานของคุณได้ด้วยนะ หรือว่า เป็นคนที่ปรับตัวเข้ากับคนอื่นได้นะคะ ถ้าแบบอยู่กลุ่มนี้นะ กลุ่มที่ชอบนินทาคุณก็นั่งฟังได้นะ แต่คุณก็อาจจะเลือกที่จะไม่เสนอความคิดเห็น อยู่อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มคนที่สามารถที่จะให้ความรู้ ให้คำแนะนำ หรือว่านะพูดในเรื่องดีๆได้อารมณ์เนี้ยนะ คือแยกแยะออกเอาตัวรอดได้ดี เอาตัวรอดได้เก่งนะคะ ปรับตัวเข้ากับทุกคนได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่า มีในเรื่องของความหนักแน่นมั่นคงในด้านของจิตใจ นะคะ รอได้ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับไม่เร่งรีบนะคะ ในการที่จะทำธุรกิจการงานอะไรเนี่ย เป็นคนที่มีความมั่นคงในด้านของจิตใจมากๆนะคะ เป็นคนที่เชื่อนะในสิ่งที่ตัวเองทำไปนะคะ แล้วต้องประสบความสำเร็จ หรือว่าเชื่อในคุณงามความดีนะ เชื่อในสิ่งที่ทำนะคะ แล้วก็ไม่เร่งรีบนะคะ เป็นคนที่ไม่ใจร้อนนะคะ นี่คือสิ่งที่ผู้คนเขามองว่าคุณเนี่ย คือถ้าแบบว่าคบคุณนะคะ ก็จะเป็นคนที่สามารถที่จะชี้แนะแนวทางในเรื่องของการทำมาหากิน ในเรื่องของรายได้ ในเรื่องของอาชีพนะคะ มีความรู้รอบด้านเลย แถมยังเป็นคนที่จิตใจดีอีก รักคุณธรรมอีกนะคะ คือคบได้ คบเป็นเพื่อนก็ได้ นะคะ หรือว่าเหมือนกับมาปรึกษามาขอความช่วยเหลือได้นะคะ ผู้คนก็มองว่าคุณเป็นคนที่แบบ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่มากๆ เป็นคนดีมากๆคนหนึ่งแหละนะคะ ดูไม่มีพิษมีภัยอะไรนะ ดูแบบเหมือนเขาเปิดใจคุย หรือว่าขอความช่วยเหลือขอความเห็นอกเห็นใจจากคุณได้นะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยพลังงานของคุณจะเป็นคนที่เหมือนกับมองในเรื่องของการทำมาหากินมากกว่า นะคะถ้าเขาจะมาปรึกษาคุณก็คงจะปรึกษาในเรื่องของการใช้ชีวิต ในเรื่องของการทำงานนะในเรื่องของการที่แบบอยากจะทำอาชีพอะไรดีอารมณ์นี้นะคะ เป็นผู้ปรึกษาที่ดีได้ด้วยนะคะ นี่คือสิ่งที่ผู้คนเขามองมาที่คุณนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่า คุณ ถูกผู้คนนะคะสังคมเหล่านี้ มีกลุ่มคนบางกลุ่มนะที่อาจจะพูดถึงคุณนินทาถึงคุณ ทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีเป็นกลุ่มไหนล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เราจะแบ่งเป็น2กลุ่มนะคะ กลุ่มที่ พูดเรื่องดีกับกลุ่มที่พูดเรื่องไม่ดีของคุณนะคะ เรื่องไหนที่ไม่ดีเราสามารถเปลี่ยนแปลงนะคะเราก็ปรับปรุงตัวเองได้ เรื่องไหนที่ดีแล้วนะก็ขอให้ ทำให้มันดีต่อไปนะคะ มาดูเรื่องดีกับเรื่องไม่ดีนะ เอาเรื่องไม่ดีก่อนนะเรื่องไม่ดีเขาพูดเรื่องอะไร สามดาบกลับหัว ถ้าเป็นเรื่องราวส่วนตัวของคุณเนี่ยสามดาบกลับหัวตรงเนี้ยเขาบอกว่าคุณน่ะ คือเคยประสบพบเจอชีวิตรักที่มันไม่สมหวังแหละนะคะอาจจะเคยแต่งงานอาจจะเคยมีครอบครัวอาจจะเคยมีภรรยามีสามีแล้วก็ถูกนะภรรยาสามีคนรักเนี่ยหักหลัง นะคะ หักอกไปเลือกความสัมพันธ์อื่น แต่รู้ไหมคุณเนี่ย คือคุณไม่ได้ไปสนใจนะ คุณไม่ได้ตามคุณไม่ได้ไปหึงไปหวงเขานะ คุณเหมือนกับว่าปล่อยให้สามีคนรักของคุณเนี่ยไปใช้ชีวิตเลยกับคนที่เขาเลือกอะนะคะแล้วคุณก็แบกรับภาระทุกสิ่งทุกอย่างเลยคุณไม่ได้เรียกร้องเอาอะไรอะ เงินคุณก็ไม่ได้นะโดยเฉพาะบางคนที่แบบมีภาระร่วมกันมีค่ารถค่าบ้านค่าเทอมลูกค่านมลูกอะไรเงี้ยคุณก็ ไม่ได้ตามหึงตามหวง นะคะคุณก็เหมือนกับว่าใช้ชีวิตปกติไป แล้วก็ยอมแบกรับภาระปัญหาทุกอย่างเพียงคนเดียวนะคะจนเหมือนกับว่า ปัจจุบันเนี้ย คุณน่าที่จะเหมือนกับคือคุณไม่ได้สนใจหรือว่าไม่ได้รู้สึกเสียใจไม่ได้รู้สึก ไปโกรธเกลียดอาฆาตชิงชังนะคนรัก เก่าสามีเก่าภรรยาเก่าของคุณแหละเพราะว่าเดอะสตาร์ตอนนี้ ชีวิตของคุณดีขึ้น นะคะคุณเยียวยาคุณรักษาบาดแผลหัวใจของคุณได้นะคะคุณมีความสุขแล้ว และคุณก็เหมือนกับมีทางเลือกที่ดี นะคะมีสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ แม้พวกเขามองว่าคุณเนี่ยไม่ได้รับความยุติธรรมนะ ทำไมคุณถึงไม่ไปเรียกร้องความยุติธรรมทำไมไม่เอากฎหมายไปบังคับสามีคนรักของคุณให้มาช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงินล่ะคุณทำได้นะเขาบอกแบบนี้แต่ทำไมคุณถึงไม่ทำ นี่คือสิ่งที่เขาพูดกัน ทำไมอดีตเนี่ย คือเรียกร้องความยุติธรรมเรียกร้อง ค่าเลี้ยงดูลูกได้เรียกร้อง สิ่งต่างๆได้ใช้กฎหมายบังคับได้นะคะในการที่จะให้สามีคนรักของคุณมาช่วยนะในเรื่องของค่าเทอมลูกนะในเรื่องของค่าใช้จ่ายของคุณต่างๆเนี่ยคุณเรียกร้องได้แต่คุณเลือกที่จะอยู่ในพื้นที่ของคุณ คุณไม่ยอมทำนะนี่คือสิ่งที่เขาพูดกัน นะคะ และ เพื่อน ทีนี้กลุ่มสังคมเพื่อนนะคะ เพื่อนสังคมที่รู้จักกับคุณ เขาพูดเรื่องของคุณเขาบอกว่าคุณอ่ะ คือ ก็อาจจะมีเพื่อนมีสังคมแหละ แต่เป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวมากกว่า ชอบเก็บตัวชอบอยู่คนเดียวชวนไปไหนก็ไม่ไปนะ นะคะแต่เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคือมีความสุขได้อะ มีความสุขได้ในรูปแบบของตัวเอง นะคะแม้จะไม่ได้ไปเที่ยวไปกินไปดื่มกับเพื่อนก็ตามแต่เป็นคนที่มีความสุข ได้ ในรูปแบบของตัวเอง คือเป็นพลังงานของพ่อม่ายแม่ม่ายที่เหมือนกับว่าคือ น่าจะเหมือนกับเป็นการที่โฟกัสชีวิตของตัวเองมากกว่าทำมาหากินหรือว่าเขามองว่าคุณเป็นคนประหยัดไม่ชอบเที่ยว มีเพื่อนมีสังคม นะคะ แต่เป็นคนที่ชอบทำงานหาเงินมากกว่า แล้วก็คบเพื่อนน้อยด้วยบางทีคุณอาจจะเจอเพื่อนที่ไม่ดีนะเจอเพื่อนที่แบบเรียกว่า สร้างความวุ่นวายให้กับคุณอิจฉาคุณ นะแล้วก็ทำให้ตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับ เลิกที่จะไม่สุงสิงกับใคร นะคะแล้วก็ เพื่อนสังคมนะที่เหมือนกับเรียกว่าสร้างปัญหาให้กับคุณเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นกลุ่มคนที่เหมือน ไม่ค่อยวางแผนชีวิตสักเท่าไหร่เขาบอกแบบเนี้ยนะคะคือเป็นกลุ่มคนที่ กินเที่ยวดื่มนะมีนิสัยของความที่แบบเป็นเด็กอะไรเงี้ยนะไม่ได้มีภาระหน้าที่เหมือนคุณไงส่วนใหญ่เขาอาจจะมีสามีมีคนรักช่วยเหลือในเรื่องของการเงินแต่คุณเนี่ยนะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่าย ก็เลยเหมือนกับทำงานหาเงินคนเดียวก็เลยเหมือนกับว่าเป็นคนที่ไม่ชอบใช้เงินฟุ่มเฟือยไปในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนะคะไม่ชอบกินไม่ชอบดื่ม นะคะไม่ชอบเที่ยว นะแต่เป็นคนที่ชอบ นำเวลาใช้เวลาไปกับการทำมาหากินมากกว่านะคะนี่คือสิ่งที่เขา พูดกันนะคะเขามองว่าคือคุณไม่ค่อยจะไปไหนกับเพื่อนๆหรอกนะไม่มีคนสนิทกับคุณ นะคะแล้วก็มีเพื่อนบางคนที่อาจจะไม่ชอบคุณนะคะหรือว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าการที่คุณไปกับเพื่อนกลุ่มสังคมเหล่านี้มันทำให้คุณนะคะเสียเงินนะโดยที่แบบ เสียเงินไปโดยที่ไม่มีประโยชน์อะนะคะการกินการเที่ยวการดื่มมันไม่ใช่นะความสุขที่แท้จริงนะเขามองว่าแบบเนี้ยซึ่งคุณเป็นคนที่เหมือนกับว่าอาจจะใช้เงินไปกับการศึกษาหาความรู้มากกว่านะคะ หรือว่านะคะเป็นคนที่ไปหาเงินอะไรเงี้ยนะคะคือไม่ชอบเที่ยวนะแต่ชอบ หรือว่าบางคนท่านก็อาจจะไปคนเดียวนะคะไปแอบไปเที่ยวคนเดียวอารมณ์นี้แต่ไม่ชอบไปเป็นกลุ่ม และเพื่อนนะพูดถึงคุณเรื่องไม่ดีก็จะเป็นประมาณที่แบบ คือเขาก็เห็นว่าตัวของคุณเนี่ย เป็นคนที่รักความสันโดษนะ <laughs> เหมือนอยู่ในถ้ำ นะประมาณที่เหมือนอยู่ในถ้ำ นะแต่ กลับมี บางกลุ่มบางคน นะคะเหมือนทำงานอยู่ในพื้นที่ของคุณอารมณ์เนี้ยนะคะแต่กลับมีบางกลุ่มบางคนที่ สร้างความปั่นป่วน นะ toxic อิจฉาที่เห็นคุณใช้ชีวิตอย่างสงบสุขนะอิจฉาที่เห็นคุณประสบความสำเร็จ อิจฉาที่เห็นคุณเหมือนกับว่า นะคะ บางคนบางท่านเนี่ยคืออิจฉาจนคุณต้อง เปลี่ยนงานออกงานย้ายงานนะอิจฉาที่คุณพอเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานไปแล้วคุณประสบความสำเร็จนะคะแต่ก็ยังตามไปอิจฉาคุณอีกนะคะก็เหมือนกับว่า ผู้คนเขามองว่าตัวของคุณเนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน คุณก็ไม่สามารถที่จะหลุดพ้นจากพลังงานของคนที่คิดร้ายกับคุณได้ นะคนที่อิจฉาคุณคนที่กลั่นแกล้งคุณคนที่ใส่ร้ายคุณเพราะว่าตัวของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จ นะคะมีในเรื่องของอาชีพการงานที่มีชื่อเสียงนะคะเป็นคนที่ได้รับสิ่งดีๆได้รับโอกาสดีๆนะคะมีเงินมีทองนะคะจึงทำให้คนที่อิจฉาคุณเนี่ยคือตามกลั่นแกล้งคุณอ่ะคุณก็ไม่ได้มีความสุขนะ คุณก็ไม่ได้มีความสุขนะเขามองว่าแบบเนี้ย คือไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่ที่ไหนด้วยความที่ตัวของคุณเป็นคนที่มีในเรื่องของธุรกิจการงานที่มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จนะก็ยังมีคนไปตามกลั่นแกล้งคุณอยู่ดี นะคะ และเขาพูดเรื่องของคุณว่า คุณน่ะ เป็นคนจิตใจดี เป็นคนที่ชอบทำบุญ ชอบช่วยเหลือนะคะมีน้ำจิตน้ำใจกับทุกๆคนนั่นแหละ แต่ความดีของคุณเนี่ย มันเหมือนกับว่า มันอาจจะ ทำให้คุณได้รู้เลยนะว่าการที่ตัวของคุณเนี่ยช่วยเหลือ หรือว่าทำดีกับคนบางคน แต่คนบางคนกลับไม่เห็นความดีของคุณอะไรเนี้ยถ้าแบบคุณมีน้ำจิตน้ำใจกับเพื่อนบางคน ให้ในเรื่องของการเงินหรือว่าให้โอกาสหรือว่าให้อภัยก็แล้วแต่ แต่คนเหล่านั้นกลับไม่เห็นความดีของคุณนะ กลับเห็นว่ามันคือหน้าที่ของคุณ นะคุณต้องทำแบบนี้อารมณ์เนี้ยนะคะแล้วก็ยังคอยที่จะแบบเรียกว่าสร้างความปวดหัวให้กับคุณอีกนะคะ เหมือนกับ เพื่อนหรือว่าสังคมหรือว่าคนรู้จักกับคุณเนี่ยทั้งๆที่คุณเป็นคนดีทั้งๆที่คุณเป็นคนจิตใจดีทั้งๆที่คุณเนี่ยไม่เคยถือโทษโกรธใครเลยนะไม่เคยทำร้ายใครเลยแต่ก็มีคนที่คิดร้ายทำร้ายคุณ นะคะอยู่ตลอดเวลาอารมณ์นี้นะคะก็ไม่รู้ว่าเขามองว่าคุณน่ะดีเกินไปหรือเปล่าเป็นคนดีที่แบบ คือทำไมต้องให้อภัยทำไมไม่โต้ตอบกลับไปอารมณ์นี้ นะทำไมไม่โต้ตอบกับคนที่ทำร้ายคุณล่ะ ทำไมไม่ด่าไปทำไมไม่ตอบโต้ไปอะไรเงี้ยทำไมต้องหนีด้วย นะประมาณนี้เลยนะคะ ทั้งๆที่เราเป็นคนถูกใช่ไหม นะคะ ต่อมาเรื่องดีของคุณที่เขาชื่นชมคุณ The Wheel of Fortune กลับหัว เรื่องดีของคุณเนี่ยมันเป็นหลายเรื่องมากเลยนะคะเกี่ยวกับเพื่อนเกี่ยวกับสังคมเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับโอกาสเกี่ยวกับ การที่ตัวของคุณเนี่ย น่าที่จะ เป็นคนที่ เหมือนอาจจะไม่ได้ต้องการอะไรที่มันสมบูรณ์แบบ ในชีวิต คุณอาจจะต้องการเพียงแค่การที่แบบใช้ชีวิตอย่างสงบ นะอยู่กับครอบครัว อยู่กับเพื่อนอยู่กับสังคมนะคะที่เหมือนกับว่าไม่ต้องเพียบพร้อมอะไรทุกอย่างนะคะการใช้ชีวิตของคุณคือ คำว่า เป็นครอบครัวของคุณเนี่ยก็คุณอาจจะมีเพียงแค่ ลูก มีเพียงแค่พ่อแม่นะคะแต่ความสุขของคุณนะที่เหมือนกับคือคุณเรียกว่าครอบครัวเนี่ย ผู้คนเขาอาจจะเหมือนมองว่าเฮ้ยคุณมีแค่นี้เหรอคุณมีความสุขเหรอนะคะคืออาจจะเป็นพลังงานของคนบางคนที่เหมือนกับว่า ทั้งๆที่คุณไม่ได้มีทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนเขาเขาอาจจะมี พ่อแม่ลูกนะมีครอบครัวใหญ่นะแล้วเขาก็เรียกว่าครอบครัวแล้วก็มีความสุขแต่สำหรับคุณคุณอาจจะมีเพียงคุณเป็นคนเดียวคุณอาจจะมีเพียงลูกคุณคุณอาจจะมีเพียงแค่สามีคุณบางคนท่านไม่มีลูกด้วยซ้ำแต่ก็มีความสุขได้ พวกเขามีความรู้สึกว่า คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ รักครอบครัวมากๆเนาะ นะไม่ว่าจะมีกี่คน นะคะไม่ว่าจะมีครอบครัวนะในรูปแบบไหนจะยากดีมีจนยังไงคุณก็คือพยายามที่จะ ดูแลคนในครอบครัวของคุณเป็นอย่างดีอารมณ์เนี้ยนะคะซึ่งเขาชื่นชมคุณนะว่าคุณก็อาจจะไม่ได้ perfect ก็อาจจะไม่ได้ร่ำรวยก็อาจจะไม่ได้แบบเป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีอะไรขนาดนั้นแต่ความสุขของคุณนะคะอยู่กับคนที่แบบมีเพียงแค่ไม่กี่คนอะนะซึ่งคุณเรียกว่าครอบครัวเขาก็รู้สึกเหมือนรู้สึกเสียใจรู้สึกว่าถ้าหากเขาเป็นกลุ่มคนคนหนึ่งที่เหมือนกับ ชอบเปรียบเทียบกับชีวิตของคุณบ่อยๆนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าทั้งๆที่คุณไม่ได้มีอะไรที่ perfect กว่าเขาเลยแต่เขากลับอิจฉาคุณอารมณ์เนี้ยนะคะทำไมพวกเขาถึงไม่มีความสุขเหมือนคุณล่ะนะคะใครจะไปรู้เนาะนะคะบางทีเราอาจจะเหมือนกับว่าคือเฮ้ย ทำไมเราต้องไปเปรียบเทียบชีวิตกับคนอื่นด้วยเนาะ นะคะเราจะมีแค่ไหนเราจะมีเงินแค่100 บาทแล้วเราก็ซื้อข้าว นะคะซื้อกับข้าวกินกับครอบครัวของเรามีความสุขไปวันๆหนึ่งก็พอแล้วทำไมต้องไปเปรียบเทียบนะเงินเก็บทำไมต้องไปเปรียบเทียบบ้านหลังใหญ่นะคะกับคนอื่นอะไรเงี้ยนะคะซึ่งคุณอาจจะคิดแบบนี้ก็ได้แต่คนอื่นเขาอะทั้งๆที่เขาอาจจะมีมากกว่าคุณก็ได้แต่เขาเปรียบเทียบความสุขของเขากับความสุขของคุณนะคะเขาก็เลยอิจฉาคุณนะคะ ก็เขาบอกว่าประมาณที่แบบคุณน่ะเหมือนอาจจะมีไม่เยอะแหละนะคะอาจจะมีคนไม่กี่คนแต่คุณก็มีความสุขได้นะคะ และพวกเขาพูดถึงคุณในเรื่องของการที่ ชีวิตของคุณน่ะน่าที่จะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็พลิกผันอย่างรวดเร็วในเรื่องของอาชีพการงานเนาะบางคนท่านคือมันมีสาเหตุปัจจัยที่มันเกิดขึ้นในชีวิตอย่างรวดเร็วโดยที่ไม่ทันตั้งตัวเลย นะคะคืออยู่ดีๆก็เปลี่ยนงานอยู่ดีก็ตกงานอยู่ดีก็นะคะธุรกิจการงานพังอยู่ดีก็ครอบครัวแตกแยกอะไรเงี้ยนะคะแต่สิ่งที่พวกเขาเห็นก็คือ เขาก็ไม่ได้เห็นว่าคุณเนี่ย จะเสียใจ จะฟูมฟายจะร้องไห้จะคร่ำครวญ นะเสียดายอดีตไปทำไมอารมณ์เนี้ยนะคะ คือเขาก็ไม่เห็นว่าคุณจะทำอะไรเลย หรือว่าคุณไม่ได้มีแผนการที่คิดจะทำอะไรเลย นะคะแต่ก็เหมือนกับคือก็ไม่เห็นคุณไปขอร้องขอความช่วยเหลือจากใครหรือว่าไม่ได้รับความช่วยเหลือจากใครก็ไม่เห็นดูคุณมีอนาคตอะไรเลยแต่คุณก็ไม่ได้ฟูมฝ่ายไม่ได้ร้องไห้ไม่ได้เสียใจไม่ได้คร่ำครวญถึงอดีตนะคะแล้วก็ไม่ได้คิดพยายามที่จะไป เปลี่ยนแปลงอดีตอะไรสักอย่างเลยนะคะสิ่งนี้แหละมันทำให้พวกเขาได้เห็นเลยว่า คุณ ทำไมนะคะเป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งแบบนี้ ทั้งๆที่คุณนะทำได้นะ กับการที่แบบว่าจะร้องไห้นะจะเสียใจจะคร่ำครวญจะฟูมฟาย นะใดๆก็ได้แต่คุณไม่ทำคุณไม่เห็นพยายามทำอะไรเลยอะนะคะนี่คือสิ่งที่เขามีความรู้สึกว่า เฮ้ยชีวิตของคุณพังจริงปะเนี่ยนะคุณตกงานจริงปะเนี่ยนะธุรกิจการงานคุณพังจริงหรือเปล่าคุณไม่มีตังค์จริงปะ คุณไม่มี งานนะที่มันรองรับคุณจริงหรือเปล่าอนาคตคุณจะเป็นยังไง มันก็เลยทำให้ผู้คนเหล่านั้นมีความรู้สึกว่า ไม่มีขนาดเนี้ยนะคะไม่มีเป้าหมายในชีวิตขนาดเนี้ยไม่มีใครช่วยเหลือขนาดเนี้ย นะคะทำไมถึงไม่ ฟูมฟาย ทำไมถึงไม่เสียใจทำไมถึงไม่ทำอะไรเลยนะคะ มันจะเป็นเรื่องดีนั่นแหละคือเราไม่ได้ไปเสียใจเราไม่ได้ไปคร่ำครวญ นะถึงอดีตว่าเราต้องสูญเสียอะไรไปนะคะ และ พวกเขานินทาคุณพูดถึงคุณประมาณที่แบบว่า คือพวกเขาเนี่ย อาจจะมีบางคนนะคะที่เหมือนกับ มีการจับผิดดูพฤติกรรมของคุณนะว่าคุณจะเอายังไงต่อไป นะถ้าหากคุณมีปัญหากับคู่รักคนรักมีปัญหากับเพื่อนนะคะมีปัญหากับใครสักคนหนึ่งที่คุณมีความรู้สึกว่า กลุ่มเพื่อนกลุ่มสังคมนะคะไม่เข้าข้างคุณเลยไม่สนับสนุนคุณเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ช่วยเหลือคุณเลยนะคะคุณเจอเหตุการณ์เจอสถานการณ์ที่รู้สึกว่า คุณเนี่ยไม่เหลือใครเลยอะนะคะแล้วทำไม แล้วคุณจะไปพูดกับใครล่ะ นะคุณประมาณที่แบบว่าคุณมีปัญหา กับเพื่อนกับกลุ่มสังคม นะคะแล้วคุณจะไปขอร้องขอความเห็นใจขอความช่วยเหลือจากใครใครจะเป็นคนที่มาให้คำปรึกษาคุณนะเขาอยากรู้จริงๆเลยว่าคนอย่างคุณเนี่ยเก็บความลับไว้กับตัวเองเหรอเก็บความทุกข์ไว้กับตัวเองเหรอ จริงเหรอที่จะไม่เล่าให้ใครฟังเลยจริงเหรอที่จะแบบเรียกว่าเก็บความทุกข์ไว้คนเดียวแล้วไม่เล่าให้ใครฟังเลย นะเป็นไปได้ยังไงถ้าเป็นเขาเนี่ยจะอกแตกตุยไปละอารมณ์นี้นะคะแต่เป็นคนที่เก็บปัญหาได้เก่งมากเก็บความลับได้เก่งมากแล้วก็ไม่เล่าให้ใครฟังด้วย นะคะ และ มีคนเขาพูดถึงคุณบอกว่า คุณน่ะไม่ได้เป็นคนที่ มีเพื่อนมีสังคมที่ดีอะนะแม้คุณจะทำดี กับทุกๆคนนะคะแม้คุณจะเหมือนกับว่าคือ มีผู้คน มีเพื่อนมีสังคมที่เหมือนกับเหมือนทำดีกับคุณต่อหน้านะคะพูดดีกับคุณต่อหน้า นะแต่รู้สึกว่ากลุ่มคนเหล่านั้นน่ะ คอยที่จะกลั่นแกล้งคุณตลอดเวลา แต่เหมือนกับคุณเนี่ย คือคุณก็เสียใจแหละ คุณก็รู้แหละว่าใครดีกับคุณบ้าง ใครนินทาคุณบ้าง ใครพูดจาไม่ดีกับคุณบ้างนะ แต่คุณก็ไม่รู้ว่าคุณจะทำยังไงดีไงนะคะ คือมันเหมือนกับมันไม่สามารถที่จะเรียกว่าไปพูดไปเล่าไปขอความช่วยเหลือ ไปขอความเห็นอกเห็นใจ หรือว่านะไปตอบโต้อะไร มันเหมือนกับกลุ่มคนเหล่านี้เหมือนอาจจะเป็นกลุ่มคนที่รุมคุณกลั่นแกล้งคุณก็ได้นะ แล้วคุณก็เฉยหรือว่าคุณมีรูปแบบของการที่เอาชนะกลุ่มคนเหล่านี้คือการนิ่งเฉยนะแต่คุณก็รู้สึกแย่แหละ กับการที่คุณเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเขานะอยู่ดีเขาก็มาเกลียดคุณนะ แล้วคุณก็ไม่รู้ว่าคุณจะทำยังไงดี สิ่งที่คุณทำได้ก็คือนะคุณให้อภัย คุณนิ่งเฉย แล้วคุณก็ปล่อยให้วิบากกรรมมันทำงานนะคะ ใครคิดร้ายกับคุณ ใครทำร้ายคุณสุดท้ายท้ายที่สุดแล้วเขาก็จะเจอผลกรรมเหล่านั้นเอง สิ่งที่คุณทำได้ก็คือการให้อภัย การให้อโหสิกรรมนะ แล้วก็ทำดีกับเขาพูดดีกับเขา โดยที่แบบไม่รู้สึกรู้สาอะไร แต่จริงๆแล้วคุณรู้สึกนะ รู้สึกว่าทำไมต้องแกล้งฉันน่ะทำไมต้องทำร้ายฉันทำไมต้องพูดไม่ดีกับฉัน ฉันเคยทำอะไรให้เหรอ นะ คุณก็ไม่เคย แต่สิ่งที่คุณทำได้ก็คือนะ ประมาณที่แบบทำเฉยๆทำไม่รู้ประสีภาษาทำไม่รู้อิโหนอิเหน่นะเขาจะนินทาเขาจะใส่ร้ายคุณเขาจะกลั่นแกล้งคุณยังไง ปล่อยให้วิบากกรรมทำงาน นี่คือสิ่งที่นะผู้คนเขาพูดถึงคุณว่า คุณไม่จำเป็นนะที่จะต้องเหมือนกับไปตอบโต้ กลุ่มคนที่คิดร้ายกับคุณทำร้ายคุณนะคะ ผู้คนเขามองว่าคุณเป็นคนที่เหมือนกับชอบเก็บตัวเงียบอะมีปัญหาอะไรก็เก็บไว้คนเดียว มีความทุกข์อะไรก็เก็บไว้คนเดียวนะ สิ่งที่ทำได้ก็คือให้อภัยทำบุญ ไปวัด สวดมนต์กรวดน้ำอะไรเงี้ยนะ คุณมีรูปแบบของการที่คุณไม่โกรธนะคะ แล้วท้ายที่สุดแล้วกลุ่มคนเหล่านั้นก็ได้รับผลกรรมในสิ่งที่เขาทำกับคุณนะนี่คือสิ่งที่ผู้คนเขาชื่นชมคุณมากๆ ว่าคุณไม่ได้ตอบโต้ใคร แต่ท้ายที่สุดแล้วคนที่ทำร้ายคุณนั่นแหละ เขาได้รับผลกรรมเองนะคะ ก็ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ